จุดเด่นของ Gen Z กล้าพูดกล้าทำความรู้เยอะ
จุดเด่นของ boomer ความถึก ความอึด ความอดทนอะเพราะรู้สึก
แต่ถ้า Gen Z จะถามว่าทำไมต้องทนด้วย มันไม่ดีทำไมต้องทน เราคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุผลพอแล้วฟังกันและกันน่ะ มันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลง
สวัสดีค่ะทุกคน ในที่สุดซีรีส์นี้ของเราก็มีผู้สนับสนุนแล้วนะคะ นั่นก็คือ เอ เอส นั่นเอง เย้ มิ้นเป็นลูกค้า เอ เอส มานานมากอย่างเหนียวแน่นมากๆเลยนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณ เอ เอส มากๆเลยนะคะ ก่อนจะไปเริ่มคลิปในวันนี้มิ้นก็ขออนุญาตมาแนะนำน้องอุ่นใจหรือว่าฟีเจอร์ Ask อุ่นใจในแอป my AIS นะคะ ทุกคนที่ใช้ เอ เอส อยู่แล้วน่าจะคุ้นเคยกันดี น้องอุ่นใจก็จะคอยดูแลตอบข้อสงสัยช่วยเหลือเราเวลามีปัญหาต่างๆ เกี่ยวกับการใช้งาน เอ เอส ให้กับเรานะคะ บริการนี้มีตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย และตอนนี้ Ask อุ่นใจเขามีอัปเดตใหม่ ที่มินชอบที่สุดคือเราสามารถสอบถามสิทธิพิเศษที่เป็นเฉพาะของเราคนเดียวจากน้องได้เลย คือตอนนี้ระบบของเขาได้พัฒนามากขึ้นจนสามารถรู้ได้ว่าลูกค้าแต่ละคนชอบอะไรไลฟ์สไตล์เป็นแบบไหน ความต้องการเป็นแบบไหน โดยอิงจากการใช้งานจริงของเรา หก เดือนย้อนหลังนะคะ ซึ่งจะทำให้น้องอุ่นใจรู้ใจลูกค้าแบบที่สุดเลย ก็สมมุติว่าเราชอบเกี่ยวกับสุขภาพ ความสวยความงามเนี่ย ก็จะมีทั้งสิทธิพิเศษและส่วนลดจากร้านค้าต่างๆ เพิ่มไปอีก ทั้งร้านทำผมสปายันร้านทำเล็บเลย คือมันเยอะมากจริง และทั้งหมดนี้อยู่ในแอป my AIS นะคะ ทุกคนมันเยอะมากแบบครบวงจรมากแบบมินไม่รู้จะเริ่มตรงไหนเลย และอีกอย่างที่เจ๋งมากก็คือเขามี privilege ที่จะทำให้เราได้รับสิทธิพิเศษในการบริการพบคุณหมอผิวหนังออนไลน์ฟรีนะคะ ซึ่งเราสามารถปรึกษาปัญหากับคุณหมอได้แบบหนึ่งต่อหนึ่งเลย อันนี้เขาไม่เคยมีมาก่อนเลยนะ น้องอุ่นใจสุดยอด ก็ถ้าใครสนใจสามารถดาวน์โหลดแอป my AIS เพื่อแชทกับน้องอุ่นใจ รวมถึงลองใช้ privilege ต่างๆนะคะ กดที่ลิงก์ใน description ด้านล่างได้เลย ทั้งหมดนี้เป็นเพียงความเห็นของมินและแขกรับเชิญเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ชี้นำว่าถูกหรือผิดแต่อย่างใด หากใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะอยู่กลับมากับพี่เติร์ดอีกแล้วนะคะ
เย้
เย้ วันนี้พี่เติร์ดดีดเป็นพิเศษด้วย เหมาะมากกับ topic ของเราในวันนี้
อ๋อ อ่าวันนี้ปกติมาเจอจะเจอแบบหมดสภาพ อาจจะเพราะบางทีก็มาค่ำ
<laughs> อ่าแต่วันนี้มาเช้า วันนี้มาเช้าใช่ใช่
อ่าวันนี้มาเร็วมาเร็วก็ยังพอมีพลัง
ก็วันนี้จะมาชวนพี่เติร์ดคุยเรื่อง generation gap เดี๋ยวนี้เรามักจะมีปัญหาคนต่าง gen รู้สึกคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่อง
จริง แล้วก็เกิดปัญหาไปถึง depression เยอะแยะไปหมด
อืม มันจะเกิดจากอะไร เดี๋ยวเรามาลองคุยกันวันนี้ มาเริ่มเลยครับผม
ผมออกตัวอีกทีนึงก่อนได้ไหม ว่าเราก็ไม่ได้แบบเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ได้
แล้วก็ตอบไปตามประสบการณ์ของทั้งผมเองทั้ง
ใช่
mintchy ก็แล้วกัน
ใช่เพื่อเป็นความคิดเห็นของคนสองสามคน
ใช่ครับใครจับก่อนพี่จับก่อนเหรอ
จับก่อนเลยค่ะ
เคยมีความคิดว่าเกิดเป็นเจนเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว บ้างไหม
วันนี้พี่เติร์ดดีดจริงๆอะ
Ford Ranger เคยมีความคิดแบบนี้ไหม เคยมี เคยมีก็คือเราคิดว่าเราอยู่ Gen Y เอ๊ะ พี่ผิดหรือเปล่าวะ
พี่เตอร์เกิดพศอะไรครับ
สองห้าสองแปดครับ
จะเป็น Gen Y ครับ
พี่เติร์ด Gen Y มิ้น Gen Z นะคะ มิ้นเหมือนเป็นปีแรกของ Gen Z เลย
Gen Y ปีสุดท้าย
โอเค พี่เอาจากประสบการณ์พี่เลย พี่รู้สึกว่าไม่มันไม่เกี่ยวกับลักษณะนิสัยหรือสังคมอะไรเท่าไหร่นะ ที่เรารู้สึกว่าพี่เห็นตั้งแต่เทคโนโลยีที่มันยังเป็น
อ่า
มันอนาล็อกอยู่ใน transition เนี้ยตอนที่เราเป็นวัยรุ่นแล้ว เราใช้โนเกียมานะ เราใช้เพจเจอร์นะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายเข้ามาสู่ BlackBerry นะ
เฮ้ย
จนเป็น iPhone นะ เป็นสมาร์ทโฟนขึ้นมานะ เราเลยรู้สึกว่าเราเป็นรุ่นที่เราเห็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่ๆ เรารู้สึกว่าเออเราเจ๋งว่ะ
จะบอกว่าหนูก็รู้สึกเหมือนพี่เติร์ดเหมือนกันเลยอะเราก็รู้สึกแบบนั้นใน gen ของเราเหมือนกันน่ะคือถามว่าเคยรู้สึกไหมว่าเป็น
อืมอืมอืม
gen เราดีที่สุดแล้ว เคยรู้สึกเพราะว่าเพราะเราก็ไม่เคยเป็น gen อื่นไง
อืม
เราเคยเป็นแค่ gen นี้ gen เดียว
ก็จริง
เราเคยสัมผัสแค่แค่ gen นี้เราก็เลยรู้สึกว่ามันก็ดีแล้วทำไมไม่รู้หนูรู้สึกว่าทันเหมือนกันเลยพี่เหมือนหนูทันยุคแบบ
อืม
เพราะว่าตอนหนูไปโรงเรียนช่วงประถมอ่ะก็ยังไม่ได้พกโทรศัพท์ไปอะไรอย่างเงี้ยคือหรืออาจจะมีไว้แค่โทรหาพ่อแม่ตอนกลับบ้าน
อ๋อ
แต่ปหนึ่งถึงปหกของหนูคือยุคที่ยังยังไม่มีใครแบบก้มหน้าเล่นมือถือเท่าไหร่ แล้วก็รู้สึกว่า gen เราก็ดี เพราะว่าได้สัมผัสทั้งสองแบบเหมือนกันเลย
บางคนอาจจะอยากอยู่เจนอื่น
อ่ะ อย่างพี่อ่ะพี่รู้สึกอยากไปอยู่ gen อื่นบ้าง
เคยเคยรู้สึกแต่ว่าเมื่อก่อนนะอาจจะจัดเป็นนิดนึงเพราะว่าเราชอบเพลงชอบศิลปะชอบหลายอย่างของยุคนี้
อืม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 
ก็เลยรู้สึกว่าโอ้ยุคนี้แม่งยังได้ทันยุคแปดศูนย์ยังได้ฟังเพลงยุคนั้นอยู่อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเด็กยุคใหม่ไม่ได้เสพอะไรเหล่านั้นแล้วแต่พอปรากฏว่าแบบเราเจอเด็กบางคนเจนเจนแซดที่แบบเสพพวกนี้เยอะกว่าเราอีก
อ๋อ อ่
เขาก็ไม่
อืม
า
ได้หลุดอะไรไปเลยด้วยซ้ำ
อืมอืม ใช่ใช่คือโลกดิจิตอลอ่ะจะไปฟังเพลงยุคไหนก็ได้หมดอะ
อืมอืมอืม
เออใช่
อืมจริงต่อ เคยได้รับผลกระทบทางจิตใจจากความเชื่อของคน gen อื่นบ้างไหมมินว่านี้ปัญหา basic ก็คือเหมือนเรากับพ่อแม่คิดไม่เหมือนกัน เชื่อว่ามันน่าจะเกิดขึ้นกับหลายคนด้วยนะ เช่นพ่อแม่รู้สึกว่าอยากให้เรียนหมอ เพราะว่ายุคของเขามันมั่นคง แต่สำหรับยุคของเราอาจจะมีทางเลือกในอาชีพมากขึ้นกว่าแต่ก่อน ก็เลยอาจจะคุยเรื่องนี้ไม่ตรงกันอะไรเงี้ย เคยเจอแบบ basic แบบเนี้ย
กระทบทางจิตใจไหม
ก็กระทบ หนูว่าว่าหนูคล้ายๆพี่อิง แต่หนูแค่ดื้อกว่าพี่อิง
อ๋อโอเคโอเค
เออครับ
ครับเอ่อจากพ่อแม่ไม่มีจากคนรอบตัวไม่มีถ้าจะมีอันเดียวย้อนไปสมัยเด็กจริงๆเคยบอกไว้ในคลิปเทพลีลาเหมือนกัน
ไหม
เรื่องครู
เรื่องคุณครู
อ๋อ
เราเชื่อคุณครูเลยว่าเราโง่มันอันนี้เป็นเรื่องเจนเหมือนกันตรงที่แบบสมัยนู้นน่ะสังคมไทยมันแคบอะเรียนวิชาการอะเลขภาษาไทยภาษาอังกฤษวิทยาศาสตร์อะไรแบบเนี้ยถ้าเรียนไม่ดีก็คือโง่เราก็ได้รับผลกระทบตรงนี้ครูก็เรียกเราโง่ด้วยถึงจะออกแนวติดตลกก็เหอะแต่ว่าเรารับรู้ว่าอ๋อกูเด็กโง่นี่
อืมค่ะ อืม
นึกออกไหมเราเชื่อเลยว่าเราโง่เราก็แสดงออกด้วยวิธีอื่นๆด้วยความเกเรความอะไรเงี้ย
อืม
เพื่อเอาตัวตนอื่นๆออกมาโอ้
เหมือนยุคก่อนจะมีการพูดว่านักเรียนโง่ไหมคะเพราะว่าเหมือนยุคหลังๆมาจะไม่ค่อยมีแล้ว
ใช่
เคยโดนเหมือนกัน
ใช่แต่ต่อแต่ต่อให้เขาไม่พูดสังคมมันก็บอกเราอยู่แล้วนะก็สมมติว่าเราไปโรงเรียนหนึ่งแล้ววิชามันมีแค่เนี้ยแล้วเราทำมันได้ไม่ดีอ่ะเฮ้ยหัวกูไม่ค่อยดีเว้ยกูโง่เว้ย
อืม อืม
ขณะที่พอเราไปถึงเมืองนอกที่เราตกใจก็คือวิชาบ้าบอแล้วมันเยอะไปหมดเลย
เต็มไปหมด
มีเรียน acting เรียน paint เรียน coding เรียนโอ้โหอะไรวะเนี่ย
อื ม อื
ที่ไทยไม่มีกูก็เริ่มไม่โง่แล้วนี่เริ่มเจอจุดที่อันนี้ชอบแล้วทำมันได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือนั่นเป็นยุคที่เราเราเรารู้สึกว่าเราได้รับความเชื่อนี้
อืม
อืม
ส่งมาหาเราว่าเราคือเด็กไม่เก่งนะแล้วโดนกดทับ
อืม อืม
ถ้าคุณครูเขาโลกกว้างกว่านี้เขาไม่มีทางบอกว่าเราโง่ถูกไหมเขาแบบเด็กเรียนไม่เก่งในเชิงพวกวิชาการเขาอาจจะไปทรงครีเอทีฟเขาอาจจะเป็นดีไซเนอร์เป็นศิลปิน
อืม อืม
เออจริง
อะไรแบบนี้มันกว้างกว่านั้นอะที่จะไปตัดสินคนคนหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นด้วยบริบทของเขาเราก็เข้าใจ
อืม อืม เออซึ่งในยุคของครูก็อาจจะแบบอ๋อ
อืม
ใช่เขาก็รับรู้แบบนั้นเขาก็รับรู้แบบนั้นไงส่งต่อ
ทางเลือกก็มีแค่นั้น อืมแต่ว่าก็ไม่ควรเรียกนักเรียนว่าโง่ไง
ถูกถูกก็ไม่ควรไปต่อครับ
อืม
จะเห็นได้ว่าบริษัทมักจะรับสมัครคนอายุไม่เกิน สามสิบห้า เข้าทำงานเราจะทำยังไงเมื่อเด็กยุคใหม่แย่งพื้นที่การทำงานไปหมดจากประสบการณ์เราเลยนะแม้แต่ตัวเราเองหรือทุกๆคนนะพอเราอายุมากขึ้นภาระเราเริ่มเยอะรวมถึงสุขภาพด้วยนะตอนเราทำงานใหม่ๆเรายังแบบไฟแรงเราเราสุขภาพเราพร้อมที่จะลุยทำให้พลังในการทำงานมันค่อนข้างเยอะพอเริ่มอายุเยอะขึ้นอ่ะภาระเยอะขึ้นใช่ไหมสมมติว่าเราต้องเลี้ยงลูกเราจะมาแบบปั้นบริษัทได้หรออะไรเงี้ย
อืม เออ อืม
นายจ้างก็อาจจะมองว่าเฮ้ยจะไหวปะวะซึ่งเขาไม่ได้ผิดอะไรอะแต่ว่ามันมันมีผลเหมือนกันนะในแง่ของการการทำงานในขณะเดียวกันถ้าอายุเยอะแล้วอะตำแหน่งที่สมัครเป็นตำแหน่งใหญ่ฝั่งบริหารแล้วอะเฮ้ยโอเคที่มันยังไม่ใช่ฝั่งที่แบบต้องลุยงานเยอะๆอย่างเงี้ยซึ่งมันก็มีลักษณะงานที่เหมาะกับเขาอยู่แล้วแหละยิ่งโลกเปิดมากแล้วอะพี่คิดว่าถ้าเกิดว่าเราอยู่ในวัยสามสิบกว่าๆแล้วแล้วเรามี
อืม อืมอืมอืม อืม เอออยู่ที่ตำแหน่ง
skill หลายๆอย่างติดตัวเรามาพร้อมกับประสบการณ์อะมันจะมีตำแหน่งหน้าที่ที่เหมาะกับเราสมมติวันนึงพี่ไม่ทำเทพลีลาตรงนี้แล้วถ้าพี่ไปสมัครที่อื่น
อืม อืม
เยอะเหมือนกัน
อาจจะเป็นงานที่ใช้ใช้หัวใช้ความคิดเยอะหน่อยอะไรแบบเนี้ย
อืมอืมเห็นว่าไง
อืม ถ้าของหนูไม่เคยสมัครงานแค่เดาแต่หนูเดาว่าที่เขารับอายุไม่เกินสามห้าอาจจะเป็นเพราะว่าวัยช่วงยี่สิบเป็นวัยที่เราศึกษาหาข้อมูลเยอะที่สุดไหมคะเพิ่งเรียนจบกำลังพัฒนาตัวเองมันอาจจะเป็นวัยที่เราแบบขวนขวายเยอะที่สุดหรือเปล่าอันนี้ not all นะไม่ใช่ทุกคนนะอาจจะเป็นเรื่องนั้นด้วยหรือเปล่าที่บริษัทรู้สึกว่าเออจะได้พนักงานที่มี
อืม
passion สูงหรือเปล่าอันไม่รู้นะอันนี้หนูเดามั่ว
คือพออายุสามสิบกว่าๆอาจจะมีอะไรที่แบบหยุดการเรียนรู้ถูกไหม
ๆอืม ใช่สมมุติแบบอ่ะทำทำอย่างนี้มาทุกวันเราก็ทำ
แต่ก็ก็จริง
อืม
ไปเรื่อยๆอะไร
ๆมีมีผลครับ
แต่มันเกิดขึ้นจริงดิเออใช่
มันเกิดขึ้นจริงครับอันนี้พูดแล้วมันเหมือนแบบซึ่งซึ่งเราก็อายุสามสิบเจ็ดแล้วนะเราก็พยายามบอกตัวเองเรื่องพวกนี้เหมือนกันว่าเรามีอะไรใหม่ๆมาเราก็ต้องต้องพยายามลงไปเล่นกับมันลงไปรู้จักกับมันนะ
อืมอืม จริงแต่
แต่ความ
อืม
ตอนเด็ก
จริงเราขี้เกียจนะเว้ยเราขี้เกียจแล้วอะ
ใช่ใช่ ตอนเด็กมันกลับไม่ได้ต้องพยายามที่จะไปเล่น
ใช่ใช่
ตอนตอนเด็กรู้สึกไม่ขี้เกียจที่จะพยายามศึกษาว่าเกม
ไม่
เออจริงจริง
อะไรเล่นยังไงตอนนี้ขี้เกียจมาก
ตอนเด็กรู้สึกงี้โอ้ยนี่เพิ่งออกใหม่เหรอ
เออแบบศึกษาหาวิธีเลย
เออ
เออเออจริง
จริงจริงแต่พอเริ่มแก่ตัวแบบ
ไม่เอาจริงหนูยังขี้เกียจเลยพี่
เอ้าคือถึงจุดนั้นแล้วเหรอเธอคือ Gen X หรือเปล่า
เออ เออหนูอยู่อยู่กับพี่เอิร์ธไงมันเลยเหมือนขี้เกียจไว้วะ
จะแก้ปัญหานี้ยังไงก็คือต้องเรียนรู้อยู่ดี
สุดท้ายก็ต้องไม่หยุดเรียนรู้ป่ะเราก็น้ำไม่เต็มแก้วไปตลอดชีวิต
อืม อื ส่วนหนูหนูคิดว่าอย่างที่หนูบอกอะว่าบริษัทอาจจะรับทำงานด้วยความที่คิดว่าคนจะขวนขวายที่สุดในช่วงอายุยี่สิบสามสิบหรือเปล่าแต่ว่าคนเราจะไปเก่งที่สุดตอนอายุยี่สิบสามสิบได้ไงอะพี่เติร์ดรู้สึกว่ายิ่งมีอายุมากขึ้นก็ต้องมีประสบการณ์มากขึ้นมันต้องมีสักอย่างดิที่คนสามห้าทำได้ดีกว่าอายุยี่สิบอะแบบมันต้องมีสักอย่างอะ
อืม ถ้าเราผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ครับ
ไม่ใช่ว่าเราอ่อนกากสู้เด็กไม่ได้
อืม อ่าใช่
อย่างเรื่องที่เราบอกว่าเราโตไปแล้วหยุดการเรียนรู้อย่างเงี้ยมันมีแน่นอนแต่เราก็ไม่ได้บอกว่าทุกคนเป็นไง
อืมอืม not all not all
คือบาง ใช่บางคนก็ไม่มีวันหยุดการเรียนรู้เราก็เห็นเราเห็นคนที่อายุเยอะแล้วเขาไม่เคยหยุดการเรียนรู้เลยเราเห็น
อ่าใช่จริง อ๋อจริงจริงจริง
คำถามต่อไป
เล่าหนึ่งประสบการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าเออเราไม่สามารถคุยกับเขาได้รู้เรื่องจริง
ของพี่เป็นเรื่องการเมืองการปกครองซะเยอะนะถึงตอนเด็กเราไม่ได้รู้เรื่องเยอะแต่เราก็มีหลายๆคนเรียกว่าเราเป็นขวางโลกเราตั้งคำถามหลายๆอย่างที่เด็กรุ่นนี้ตั้งอะไรตอนนู้นนะนะแต่เพียงแต่ว่าไม่ได้พูดออกมาเสียงดังเท่าเขาอะนะ
ๆอืม
แต่ว่าแค่พูดคนรอบตัวเราก็มีปัญหาแล้วเราก็แค่รู้ว่าแบบเอ้ยคุยกันไม่ได้เลยว่ะแค่ตั้งคำถามเราก็โดนเกลียดโดนโกรธละดูเนื้อคำถามถ้าลองคิดดีๆไม่มีอะไรเลยทำไมวะเพราะอะไรวะมันจริงหรือเปล่าวะ
อืม ของมิ้นคือมิ้นนึกไม่ออกเลยอะ
เขาได้ดูนี่
ไม่มีเลยเพราะว่าหนูชน
ชกเลย
<laughs> ถ้ามีเรื่องที่ไม่เข้าใจก็จะคุยกันจนกว่าจะเข้าใจกันละกันคือไม่ได้หมายความว่าต้องเห็นตรงกันแค่เข้าใจกันละกันอะว่าอ๋อเขาเขาคิดแบบนี้เพราะเขาเชื่อแบบนี้ก็เลยไม่มีเรื่องที่แบบเออไม่สามารถคุยได้จริงๆเพราะว่าถ้าคุยไม่รู้เรื่องอะหนูเป็นคนที่แบบอยากคุยให้รู้เรื่องอะพี่เติร์ด
แต่ว่าพี่โชคดีนอกจากเรื่องที่พี่บอกก็คือคนรอบตัวไม่มีพ่อแม่อะไรก็ไม่มีมันคุย
อ่า
อืม
ได้หมดเพราะเราอาจจะโชคดีที่เกิดมาในครอบครัวที่แบบอย่างอย่างตั้งแต่เด็กเงี้ยเขามีธุรกิจของเขาเขาก็บอกเราตั้งแต่แรกแล้วว่าไม่ต้องทำก็ได้ถึงวันหนึ่งถ้าไม่มีใครทำเขาก็ปิดเราไปทำอะไรที่เราอยากทำ
อืม อืม
พี่เลยไม่ค่อยไม่ค่อยมีเรื่องราวที่แบบไม่สามารถคุยได้จริงๆแต่ว่าเด็กวัยรุ่นตอนเนี้ยเราได้ยินบ่อยตรงในแง่ที่แบบด้วยความที่โลก
ที่เจอคนความเห็นจัด
ใช่แล้วโลกมันเปลี่ยนเยอะแนวความคิดมันเกิดการปรับเปลี่ยนเยอะในขณะที่ผู้ปกครองเขาอาจจะยังอยู่ที่เดิมอยู่แล้วมันเปลี่ยนเร็วเลยเริ่มเริ่มเห็นเยอะถึงขนาดโดนไล่ออกจากบ้านหรืออะไรแบบนี้มัน
อืม อืม
อืม
ก็มีให้เห็นเยอะอะ
อืม
งั้นเสริมนิดหนึ่ง
ครับ
คิดว่าเรื่องการเมืองศาสนาความเชื่อในยุคนี้แล้วอะเราคุยกันได้ไหม
ได้
คนรอบตัวคุยได้แต่ว่าไม่ร้อยครับ
รู้รู้สึกว่าการเมืองอะแตะได้ยากสุดแต่เรื่องศาสนาตอนนี้รู้สึกแตะได้มากขึ้นแล้วส่วนความเชื่อคนจะเป็นวิวแบบไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เราเชื่อหรือเปล่า
อยู่ที่คุยกับใคร
อ่ะโอเคแสดงว่าเรายังไม่สามารถคุยกับทุกคนได้
อืมอ่าอยู่ที่ว่าคุยกับใคร
ไม่สามารถคุยกับทุกคนได้แต่ว่าถ้าเกิดว่าคุยบริบทที่แบบเราสนิทกันละเราคุยเรื่องอื่นจนเรารู้กันและกันละ
ไม่สามารถอืม อืมอืมอืม
แล้วเราก็ถามเขาหน่อยเฮ้ยโทษทีอยากรู้อย่างเงี้ย
อ่าใช่ก็คือเราต้องรู้ด้วยว่าอีกฝ่ายอะพอจะคุยได้ไหม
สำหรับพี่นะเรื่องศาสนาความเชื่อเป็นเรื่องละเอียดอ่อนกว่าการเมืองการเมืองคุยง่ายกว่า
เอ้ยสำหรับหนูหนูรู้สึกว่าการเมืองคุยยากสุด
อืมอืมอืม ก็ใจเย็นๆกันแล้วกันเพราะว่าคุยกับคนที่คิดไม่เหมือนเราเลยอะไม่ว่าจะเรื่องอะไรมันจะต้อง
ใช่แต่พี่
ค่อยๆนิดนึง
เออ
พี่ฝากอย่างหนึ่ง มันจะงดงามมากถ้าเห็นไม่ตรงกันแต่ว่าคุยกันได้โดยทุกคนเอาเหตุผลใส่กันเอาเหตุผลใส่กันถกกันเราคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุผลพอแล้วฟังกันและกันน่ะมันน่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครับ
อืมอืมจริง
จริง
ส่วนใหญ่ไม่ไม่ฟังให้นี่
พอไม่ฟังก็ต้านด้วยการโมโหหงุดหงิด
เออใช่
ต่อไปคำถามต่อไปเลย
ไว้เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเข้าใจคิดยังไงกับประโยคนี้ส่วนส่วนตัวพี่ไอ้พวกคำอะไรพวกนี้มันไม่มีขาวดำเช่นพี่รู้สึกโอเคกับคนที่พูดว่าไม่มีลูกไม่รู้หรอกเอ้ยพอนึกดูดีๆตอนเด็กไม่เข้าใจพอโตมาเออจริงว่ะมันมีบางอย่างที่เราไม่มีวันรู้เลย
อืม อืม
เออจริงจริงจริง
จนกว่าเราจะมีลูกขึ้นมาการมีลูกคือว่าเขาห่วงขนาดไหนวะเราเรานึกไม่ออก
จริงจริงมันเข้าใจไม่ได้
มันห่วงในเลเวลที่เขาตายแทนเราได้เราก็แบบก็น่าจะจริงเว้ยแต่ว่าถ้าไว้เป็นผู้ใหญ่แล้วจะเข้าใจในบริบทที่แบบไม่ต้องพูดกูอาบน้ำร้อนมาก่อนอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นคำพูดเพื่อปิดบังความคิดเห็นของเด็ก
อ่า
อันเนี้ยไม่ได้
อืมอืมอืม
แสดงว่าถ้าเด็กฟังก็คือให้ค่อยๆจับใจความหน่อยว่าเขา
อืม
ใช่
พูดในมุมไหน
ใช่
อ่าฉัน
อาบน้ำร้อนมาก่อนมันโชว์มันแสดงความเหนือกว่าของ
ถูกไหม แสดง power เออความจริงมันพูดอย่างอื่นได้ไง
ตอนนั้นมินมินรู้สึกว่าเข้าใจว่าหมายถึงอะไรแต่คิดว่าไม่ควรพูดเพราะว่าคนฟังอ่ะเขาโมโหได้ง่ายมากแน่นอนกับประโยคเนี้ย
ยอด สมมติ
เพราะเพราะมันเหมือนเป็นการพูดเลยว่าคุณไม่เข้าใจหรอกอะไรอย่างเงี้ย
มันมีอย่างหนึ่งที่แบบผู้ใหญ่จะไม่ค่อยเข้าใจเด็กสมมติว่าเป็นปัญหาของเด็กผู้ใหญ่จะบอกว่าเฮ้ยเรื่องแค่นี้เอง
อ่าใช่
อ่า
เป็นผู้ใหญ่จะเข้าใจเจออะไรเยอะ
เออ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 
โอ้ยเออเพราะ
โอ้ยแต่
อัน
เออ
แบบ
นี้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้เพราะ
จริง
ใช่ใช่
ว่าเราก็รับปัญหาเท่าที่เรารับได้ตามวัยเราอะ
อืม
สมมติเด็กคนนึงร้องไห้เพราะว่า
ทะเลาะกับเพื่อนอ่ะ
เออไม่ได้ของเล่น
อืมแต่นั่นมันคือทั้งโลกของเขานะตอนนั้น
ใช่นั่นคือเขาทุกข์ทรมานนั่นคือปัญหาที่ใหญ่มากสำหรับสำหรับเขาไงจนผู้ใหญ่บางทีก็ลืมไปว่าตอนเด็กๆคุณก็เป็นพอโตขึ้นมาคุณแค่แบบมองกลับไปแล้วเรื่องมันเล็ก
อืม อืมอืม
เออ
แต่คุณอย่าลืมว่าตอนคุณโตเท่านั้นก็เป็นเรื่องใหญ่เหมือนกัน
อืมเวลาจะพูดกับวัยไหนอย่าลืมใช้เลนส์
อ่า เลนของเขา
เลนเขาเพราะฉะนั้นเวลา
เออเลนเขา
อืม
เขาเสียใจร้องไห้เราก็เขามันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขาอะเราก็ไปช่วยเขาเท่านั้นเอง
อืมจริงจริงจริง
ไม่ไม่ใช่แบบเรื่องแค่นี้ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องดราม่าไม่ต้องนี่มันไม่ใช่ไง
เออใช่ใช่ใช่
มันยิ่งสร้างความเจ็บปวดเนาะ
ถูกต้องครับ
แล้วเขาอาจจะไม่กล้ามาคุยกับเราอีกก็ได้อืม
อ่าโอเค
ใช่
ทำไมการถ่ายรูปแบบเปิดแฟลชของแต่ละเจนถึงให้ผลลัพธ์ที่ต่างกัน
อันเนี้ยได้ไอเดียมาจากวันที่ไปกิน
ถ่ายรูปเล่นกันลองถ่ายรูปแบบ
<laughs> ถ่าย
Gen Z
ใช่
ไปกินข้าวกับพี่เติร์แล้วพี่เติร์บอกลองถ่ายรูปแบบ Gen Z ดีกว่าแล้วพี่เติร์ก็ถ่ายแบบเปิดแฟลชแล้วก็เขย่า
เปิดแฟลชแล้วก็มีความเบลอแต่ว่าพี่ไปถามมาแล้วนะว่าเขาทำยังไงกัน
อ่า
ที่เบลอๆคือเขาถ่ายเป็นวิดีโอเปิดแฟลชแล้วถ่ายวิดีโอเลยมันก็ได้หลายรูปแล้วเนี่ยเดี๋ยวไปแคปเอา
พี่เติร์ด ก็คือจุดประสงค์มันต่างกันเพราะว่าแต่ก่อนเวลาผู้ใหญ่เขาเปิดแฟลชเขาไม่ได้คิดนี่ว่ามันมันทำให้องค์ประกอบเป็นไงเหมือนเขาก็เน้นว่าจะได้เห็นหน้าฉันว่าฉันมาที่นี่ตอนกลางคืน
สว่าง
อืม
ใช่มันมันคือจะได้เห็นทุกอย่างชัดแต่ของวัยรุ่นเนี่ยเหมือนเทรนด์เปิดแฟลชอะมันเพิ่งมาเมื่อสองปีที่แล้วเองเนี่ยแล้วก็เป็นเทรนด์มาจนถึงทุกวันนี้
อ่า อ่า
ซึ่งมันทำเพื่อความ trendy ไงแค่จุดประสงค์มันต่างกันเฉย
พี่ว่าไม่เกี่ยวที่ท่าโพส <laughs> จริงๆ เอ๊ะก็ใช้เทคนิคใกล้ๆกันแล้วนะบางทีกล้องฟิล์มเอามากลับมาใช้ก็ถ่ายก็ยังดูเท่อยู่
อืม
ๆอืม
ทำไมรูปของพ่อแม่ดูแบบเชยพี่ว่าเป็นที่ท่าโพสก็ยืนตรงอะแต่ว่าของวัยรุ่น
อืม อ่า มีมุมแปลกๆจริงๆคำถามนี้มีนัยยะอย่างหนึ่งก็คือ
อ่า
ครับ
อ่ามันคือการกระทำของแบบเดียวกันของคนสองเจนนะแต่ผลลัพธ์มันดันไม่เหมือนกันอย่างเงี้ย
อ๋อน่าจะเป็นท่าโพสเนี่ยแหละ
เราจะสร้างเออแสดงว่าแล้วเราจะสร้างความเข้าใจในเรื่องนี้ได้ไงไม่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 นับแค่เรื่องถ่ายรูปนะ
ก็แค่แต่ละยุคมันไม่เหมือนกันปะ
เช่นทำงานแล้วประหยัดคือหนทางสู่ความสำเร็จมันไม่ใช่แล้ว
อ่า
อ่า
ฟิลประมาณนั้น
แต่ก่อนยุค baby boomer ฝากธนาคารได้สิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืมแค่เก็บตังค์ก็ได้แล้ว
อ่า
คุณประหยัดแล้วคุณเอาเข้าธนาคารคุณก็รวยแล้ว
อืมแต่ตอนนี้แค่ออมไม่ได้แล้ว
อืม
ตอนนี้เงินเฟ้อมันเท่าไหร่แล้วปีนี้เท่าไหร่แล้วเจ็ดแล้วเปล่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าฝากธนาคารก็เจ๊งไงฝากธนาคารหมดเพราะฉะนั้นคนยุคนี้ต้องลงทุนฮะชุดความคิดแบบเดิมทำแบบเดิมแบบพ่อแม่เราทำแบบนี้เราก็รวยนี่ดูมีตังตอนนี้นี่เราทำแบบเขาเราไม่รวยนะ
อืม อืมอืม
ก็คือทุกอย่างมันเปลี่ยนไป
มันก็ ใช่ด้วยบริบทต่างๆมันไม่เหมือนเดิมนะครับทำเหมือนเดิมไม่ได้อะ
ไม่เติร์ด อุ้ยคำถามสุดท้าย
ฮึบคำถามสุดท้ายนะครับคุณผู้ชมมนุษย์เรามักมีจุดเด่นและจุดด้อยอยู่เสมอให้ทั้งคู่บอกหนึ่งจุดเด่นและหนึ่งจุดด้อยของเจนตามโจทย์ดังนี้พี่เติร์ด Gen Z มิ้น Boomer
อ่ะงั้นพี่เติร์ดตอบก่อน
จุดเด่นของ Gen Z ณปัจจุบันน่าจะเห็นชัดมากเลยกล้าพูดกล้าทำความรู้เยอะสาดเข้ามาใส่ตัวเพราะว่าเขาโตมากับยุคดิจิตอลเลยการหาความรู้มันมีให้หาง่ายมากแต่ก่อนพี่ไปห้องสมุดอะ
ทันที กว่าจะเจอสิ่งที่ต้องการ
ไปห้องสมุดแห่งชาติอะแต่ก่อนอะเวลา
โอ้
อืม
เอาความรู้อะไรมันมันยากเพราะนั้นความรู้สาดใส่เขาเยอะทำให้เขาเป็นคน open ชุดความรู้แต่ก่อนถูกหักล้างโดยคนกลุ่มนี้เยอะ
อืม
อืม
เช่นแบบสมมติเรื่องเรื่องสีผิวอะความรู้เชิงอนุรักษ์นิยมเริ่มถล่มทลายเพราะโดน
อ่าอืมอืม
โดนคนกลุ่มนี้แหละ Gen Z เนี่ยแหละเข้ามา
อืม
อืมเออคนใส่ใจ climate change อะไรมากขึ้นอะไรแนวนี้
ใช่ใช่แล้วเขาก็เรียกร้องอะไรมากขึ้นกล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออกเต้น
อืม
พูด
เก่งเฮ้ยคนเจนนี้เต้นเก่งจริงคนเหล่านี้คือแบบโหคุณเต้นแบบสุดยอดเลย คือการเต้นมันคือความสามารถที่เรียกว่าพิเศษจริงๆแต่ตอนนี้การเต้นเริ่มกลายเป็นความสามารถที่แบบอ๋อเป็นหลายคนว่ะนี่คือจุดจุดเด่นที่พี่
เออ อืมอืม
อืมอืม
เห็นนะ
จุดเด่นของ boomer ที่แบบเด่นชัดตึ้งขึ้นมาเลยคือความถึกความอึดความอดทนอะ
ใช่ใช่ใช่จริงจริงจริง
อืมเออจริง
เออเพราะรู้สึก
แต่ถ้า Gen Z จะถามว่าทำไมต้องทนด้วยมันไม่ดีทำไมต้องทนอย่างเงี้ยมันจะเป็นคนละ feel กัน
เออเออเออ
boomer ก็จะอดทนอยู่บริษัทเดียวทั้งชีวิตเขาอะ
ใช่เพราะว่าเหมือนยุคนั้นทางเลือกมันน้อยกว่าด้วยแหละเพราะยังไม่มีออนไลน์อาชีพก็จะจำกัดกว่าตอนนี้มันก็เลยเป็นความคิดว่าโอเคเราต้องอดทนอืม
อืม คือการย้ายงานมันยากตอนนั้นอะอืมไม่เหมือนกัน
อืมที่รู้สึกว่าเด่นเลยคือความอดทน
เฮ้ยมันเป็นจุดเด่นที่มีทั้งข้อดีข้อเสียนะก็
สูง
ถูกต้อง
ใช่ซึ่งจริงๆสำหรับมิ้นอะอยู่ในทั้งจุดเด่นและข้อเสียเลยอืม
เดี๋ยวเราค่อย อ่ะพี่เตอร์จุดจุดด้อยของ Gen Z
เอ่ออันนี้ต้องต้องบอกอีกทีนะว่า not all นะ not all เสมอจากที่เราเห็นด้วยความที่เขาเอาชุดความคิดใหม่ๆขึ้นมาเยอะแต่ว่าเขาชนอยู่กับชุดความคิดเก่าที่มีเยอะอยู่เหลือเกินเหมือนกันน่ะบางทีอ่ะพอมันอยู่ในช่วง
อืม อืมอืม
transition อ่ะในการสื่อสารหาคนที่มีชุดความคิดเก่า บางทีมันรุนแรงเกินไปหน่อย
อ่า
อืม
เออ
เช่นสมัยก่อนถ้าเราดูคลิปเทพลีลาเราก็ค่อนข้างจะบ้ง เราก็โดนซัด แต่ถามว่าเราพร้อมเรียนรู้ป่ะเฮ้ยเราเป็นคน open มากเลย แต่เราโตมาจากการบูลลี่เพื่อนโตมาจากชุดความคิดเก่าๆ
อืม
ตอนนั้นมันไม่ผิดนึกออกไหมมันไม่ได้มีชุดความรู้ใหม่พวกนี้มา แล้วเราฟังชุดความรู้ใหม่แล้วเรารู้สึกว่าเออแม่งดีจังเลยอะไรเงี้ย
อืม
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 แต่ถ้าเกิดว่าเราจะเรียนรู้มันด้วยการบอกไอ้ห่ามึงนี่แม่งเลวจริงบูลลี่คนอื่นไอ้สัส
อืม <laughs> แบบโง่มากคิดอย่างนี้ได้ไงอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เรา
เออเออเออ
อืม
เราจะเรียนรู้มันได้หรออะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นเราก็
อืมอืม
อืม
เห็นหลายครั้งที่แบบการวิจารณ์การอะไรเงี้ยถ้าเราเข้าเข้าใจว่าเขามาจากที่ไหนอ่ะพอเราเข้าใจปั๊บเราก็พยายามจะบอกเขาดีๆจะดีกว่าเห็นหลายๆครั้งพี่เห็นวัยรุ่นเข้าใจด้วยความเป็นวัยรุ่นด้วยเลือดร้อนตอนเราเด็กๆเราก็เลือดร้อนเหมือนกันอะไรแบบหลายๆครั้งเราไม่ได้ตั้งใจนะพี่ยกตัวอย่างแต่ก่อนนะขอโทษนะครับไม่ไม่ได้จะแบบพูดไม่ดีนะแต่ก่อนเราใช้คำว่าลาว
อืม อืม อืมอืมอืม อ่าลาว
ตอนเด็กเราก็ใช้อยู่ๆวันหนึ่งเราใช้แล้วโดนด่าเละเลยในหัวเราไม่ได้ตั้งใจว่าเฮ้ยมันเป็นการเหยียดชาติอื่นด้วยมันเป็นการเหยียดมนุษย์คน
อืม
อืม
อื่นเราไม่เราไม่เคยมีชุดความคิดนี้ในหัวเลยอ่ะแต่
อืม
อืมอืม
ว่ามันใช้เป็นคำด่ากันอ่ะ
อืมอืมอืม
อืมอืม
เออปัจจุบันพูดแล้วมันกระดากปากไงถ้าเกิดว่าน้องพูดดีๆเราก็จะเฮ้ยเชี่ยจริงของมึงว่ะ
อืมอืมอืม
ทันทีอะไรเงี้ย
เฮ้ยหนูรู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันอ่าสมมุติว่าเรามีความเชื่อที่แน่นอนว่ามันต้องการการเปลี่ยนแปลงอะแต่การจะไปคุยกับคนให้เขาเปลี่ยนแปลงอะถ้าเราไปด้วยการด่ามันไม่มีใครชอบโดนด่าอยู่แล้วเหมือนเหมือนคนที่อาจยิ่งห้ามยิ่งยุอะไรอย่างเงี้ย
ถูกต้อง มึงด่าเราเราก็ด่ากลับ
กลายเป็นมันไม่ได้ฟังกันสักทีอะ
ใช่
ข้อเสียของ boomer อันนี้ก็จากมุมมองมิ้นนะเพราะว่ามิ้นก็
ดื้อ <laughs> พี่พูดได้
เรื่องความอดทนเป็นจุดเด่นใช่ไหมแต่จุดด้อยก็แอบรู้สึกว่าเรื่องความอดทนกับเรื่องที่ไม่ควรอดทนอะ
อืม
เป็นจุดด้อยได้เหมือนกันอย่างเช่น boomer จะไม่ชอบไปหาหมอเพราะอะไรสักอย่างอะหนูรู้สึกว่าอะไรแนวแนวเนี้ยที่แบบ
นี่ไงดื้อไง
ถ้าเจ็บไม่ต้องทน
ทำไมอ่ะ
ไม่หรือเขาต้องการประหยัด
บางทีก็บอกมีประกันนะไป
เป็นเหมือนกันมีประกัน
หรือแบบลูกๆก็มีตังค์แล้วลูกๆบอกไปเดี๋ยวจ่ายให้ไป
ไม่ไป
ไม่เอา เดี๋ยวหายเดี๋ยวหายเดี๋ยวพรุ่งนี้หาย
ใช่มีบางเรื่องอะสมมติอยู่ใน relationship แบบแต่งงานกับคนนี้มานานแล้วแล้วความสัมพันธ์ไม่ดีแต่ไม่เลิกอะไรเงี้ยอ่ะแล้วอดทนต่อไป
อดทนจริง แล้วเขาก็จะสอนด้วยต้องทนต้องทนต้องทนทั้งที่
อ่าทนไปดีแล้ว
หลายๆครั้งแบบคู่เราแบบโอ้โห toxic ชิบหายวายวอดเลยแต่ก็ยังทนอะไรเงี้ย
เออใช่ใช่ใช่ อืมแต่กับบางอย่างก็ไม่ควรอดทนเนาะแบบ
เขาวางละ
relationship ที่ toxic อะ
ข้อดีอย่างแถมให้ boomer ก็เขาก็วางรากฐานที่ดีให้ลูกหลานเยอะนะ
อืมใช่ใช่ใช่
ใช่จริง
เยอะนะเยอะนะ
ใช่จริงก็ถ้าไม่มีป๊าก็ไม่มีหนูในวันนี้ก็ขอบคุณ
ใช่หมายถึงลูกแบบว่า
Gen Boomer
เออในการที่เขาทำให้เรามีกินอยู่ดีกินดีก็เยอะ
เราก็ต่อยอดได้
ใช่ใช่ครับ
ใช่แล้วก็สอนให้เราประหยัดถึงเราจะทำตามไม่ได้
ถูกต้องครับ
ไม่เอาเดี๋ยว
แต่อยากว่าอยากให้ไปโรงพยาบาลนะถ้าเกิดป่ วยอะไรเงี้ย <laughs> อยากอยากให้แบบ
ใช่แต่เรื่องไปโรงพยาบาลน่ะ
เออลูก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 หลานที่เขามาบังคับมาอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาเป็นห่วง
โอเค bonus question ครับผม ถ้าทุกคนมี empathy ปัญหา gen gap จะหมดไป คิดว่าจริงไหม
Empathy คือความเห็นอกเห็นใจเข้าอกเข้าใจกันเห็นใจผู้อื่น
ทุกคนมีคือหมดเลยไหม
หมดได้เพราะถ้าทุกคนเห็นจริงๆว่าอ๋อคนนี้เขาคิดอย่างนี้เพราะอะไรและเราคิดอย่างนี้เพราะอะไรมันไม่จำเป็นต้องเห็นตรงกันร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เราจะเข้าใจในความต่างคือ agree to disagree ได้โดยที่ไม่มีปากมีเสียงกันคิดว่าเป็นไปได้นะแต่ว่าการที่ให้ทั้งโลกมี
อืม
empathy ทั้งหมดอ่ะอันเนี้ย
เป็นไปไม่ได้
พี่เติร์ดครับ รู้สึกยังไงครับ
คงช่วยได้เกือบร้อยมั้งเอ้เรื่องการเมืองไม่ได้นะ
การเมืองเหรอ
มันไม่ได้แก้ปัญหาถ้าเอาเรื่องสถาบันครอบครัวแน่นอน
เออเออเออใช่ใช่สถาบันครอบครัวได้แต่ถ้าการเมืองไม่บางอย่างก็ต้องใช้การ
อ่าใช่
take action
Empathy ใช้ได้ในสถาบันครอบครัวแน่นอนครับและสถาบันครอบครัวพี่เชื่อว่าเป็นสถาบันที่สำคัญที่สุดในโลก
อืม
อืมอืมโอเค สรุปก็คืออาจจะแก้ได้บางเรื่องเท่านั้นเองหมดแล้วครับสุดยอดเลย
อุ้ยจบแล้วอ่ะเอ้ยสนุกอ่ะวันนี้
มีอะไรจะบอกคนที่ดูถึงตอนนี้มั้งครับ
ก็ not all นะครับสิ่งที่เราพูดประสบการณ์ที่ผมพูดไปอาจอาจจะไม่ตรงกับของคุณก็ได้ Gen Gap มันมีอยู่จริงครับ Empathy ช่วยได้แน่ๆเข้าอกเข้าใจว่าทำไมเขาถึงมีพฤติกรรมแบบนั้นวะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจกันอ่ะมันอาจจะไม่ได้นำพาไปสู่ solution ของใครคนหนึ่งก็ได้แต่ว่าเราจะหาทางออกในแบบของตัวเองได้ของแต่ละครอบครัว
อืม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 จริง
ว่ากูเข้าใจละเป็นอย่างนี้เขาเข้าใจเราแล้วเป็นอย่างนี้โอเคงั้นแบบนี้ละกันอาจจะเจอตรงกลางมันไม่
อ่า หรือบางบ้านอาจจะเปลี่ยนความคิดให้เป็นเหมือนกันทั้งบ้านก็ได้
ใช่ขอให้มี empathy ไว้ก่อน
วันนี้ก็ขอบคุณพี่เติร์ดมากเลยค่ะที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้นะคะสุดท้ายนี้ให้พี่เติร์ดฝากผลงานหน่อยครับ
ขอบคุณครับ ฝากช่องเทพลีลาครับยกกำลังครับบางละมาดครับ Mass Music น้าหนวดครับและก็อย่าลืมครับช่อง mintchy
โอเคค่ะทุกคนก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะคะทุกคนเป็น gen อะไรรู้สึกยังไงกับ gen gap เคยมีปัญหาอะไรกันบ้างไหมมาคุยกันได้นะคะและสำหรับวันนี้มิ้นกับพี่เตยก็ต้องขอไปก่อนแล้วนะคะ บาย